ตอนที่ 202 จากการวิเคราะห์ของหลงเทาเฟิงตัวตัวนั้นดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง เนื่องจากเหล่าเฟของแบล็กอาจจะไม่มีเกรดสูง คุณภาพของพวกเขาจึงสูงมากแทน ซึ่งหมายความว่าแบล็กเป็นส่วนหนึ่งของรุ่นเยาว์ถ้าไม่เช่นนั้นเกรดของเฟของเขา ก็ไม่น่าจะต่ำได้ขนาดนี้ แต่ในใจของเฟิงตัวตัวก็อดไม่ได้ที่จะงงงวย จากการวิเคราะห์ของหลงเทาแบล็กมีอย่างน้อย2เฟ ระดับบอลคุณภาพระดับ epic เนื่องจากว่าแบล็กสามารถสั่งเฟระดับโกได้นั้น บ่งบอกได้ว่าอย่างน้อย เขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับจิตวิญญาณระดับ C อย่างไรก็ตามเขาก็มีเฟคุณภาพสูงระดับบรอนเพียง2ตัว แต่ไม่ได้พัฒนาพวกมัน เขากำลังรออักษรรูนจิตานุภาพหรือไม่ ไม่ใช่ แบล็กโลภโดยการร้อยสองเฟของเขา พัฒนาเป็นระดับ legend และอักษรรูนจิตานุภาพ2ตัวในคราวเดียวหรอกหรือ หัวหน้าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับการดึงแบล็กเข้ามาร่วมทีมของเรา เมื่อได้ยินเช่นนั้น หลงเทามองไปยังเฟิงตัวตัวราวกับว่าเขาเป็นคนโง่ และตอบว่า เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณประเภทโจมตี4คนในทีมของเรา และขาดผู้ที่สามารถรักษาได้ แบล็กไม่เคยแสดงความสามารถในการรักษาของเขาเมื่อก่อน นายต้องการให้เขาอยู่ในทีมของเราและปล่อยให้เรา5คนช่วยฝึกเขาหรอ เฟิงตัวตัวเกาหัวของเขาจากความแข็งแกร่งในปัจจุบันของแบล็กเขายังขาดที่จะเข้าร่วมทีมหลักของ Dragon Gate Guild Club อย่างไรก็ตามเขาก็มากเกินพอที่จะเข้าร่วมทีมสำรอง สิ่งเดียวคือรูปแบบของการต่อสู้ของแบล็กและพวกเฟยที่ทำสัญญานั้นค่อนข้างไม่เข้ากันกับ Dragon Gate Guild Club เลย ส่วนใหญ่พวกเขานั้นมีเฟยประเภทน้ำเพื่อตรงกับเจ้าทะเลโมซาซอรัสของหลงเทา ดังนั้นหากว่าแบล็กเข้าสู่ทีมหลักของ Dragon Gate Guild Club เขาจะไม่ให้ความช่วยเหลืออะไรมากมายสำหรับทีม แต่คาดคะเนว่าแบล็กมีเฟย์ประเภทการรักษาซิลเวอร์สายพันธุ์แฟนตาซีที่สามารถทำให้แขนขาที่ขาดกลับมาได้ อย่างไรก็ตามเฟิงตัวตัวไม่กล้าบอกหลงเทาเกี่ยวกับเรื่องนี้ในตอนนี้ ท้ายสุดเฟิงตัวตัวไม่เคยเห็นแบล็กใช้ความสามารถนั้นเป็นการส่วนตัวเลย เขาจะไม่ฟังสิ่งที่ผู้คนพูด จนกว่าจะกระทั่งได้เห็นด้วยตาตัวเอง ถ้าเขาพูดอย่างบุ่มบามไปแล้วก็มันอาจจะกลายเป็นเท็จ เขาก็จะพูดไปเสียเปล่าๆและทำให้ตัวเองดูเหมือนคนตลก หัวหน้า เฉินหงเฟิงควรจะชนะการดวลครั้งนี้ แม้ว่ากิ้งก่าช้างฟันเรียบจะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่โลหิตแผดเผาของมันก็สามารถฆ่าแบล็กได้ในทันที ก่อนที่เฟิงตัวตัวจะพูดจบฉากของห้องสตรีมมิ่งของเฉินหงเฟิงดูเหมือนจะราวกับว่าถูกตบหน้า เฟิงตัวตัวอย่างรุนแรงทำให้เขาไม่สามารถพูดอะไรได้ชั่วขณะหนึ่ง หลังจากได้รับคำสั่งจากเฉินหงเฟิงมันก็ไม่สนใจร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ต้องขอขอบคุณโลหิตแผดเผาทำให้หัวใจของมันเหมือนกับการตีกลองทำให้เกิดเสียงบูมบูมบูมที่รุนแรง ต้นลูกๆของน้ำแดงซึ่งอยู่ใกล้มันไม่สามารถทรงตัวได้ พลังงานทั้งหมดในกิ้งก่าช้างฟันเรียบรวมตัวกันในหัวใจ ขณะที่หัวใจของมันสูบฉีดเลือดเหมือนกับเสียงกลองที่ดังสนั่น มันอ้าปากและพ่นลำแสงพลังงานสีแดงเข้ม และสีม่วงที่ห่อหุ้มด้วยพลังงานของร่างกายทั้งหมดไปที่หลินหยวน แม้ว่าหลินหยวนจะป้องกันมันแต่เขาก็ไม่ได้คาดหวังว่ากิ้งก่าจะเพิกเฉยต่อร่างกาย ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส และปลดปล่อยความสามารถ แม้ในขณะที่นางพญาผึ้งกดกัดกร่อนทำให้เกิดอาการบาดเจ็บดังกล่าว ช่วงเวลาทั้งหมดนี้เกิดจากความรู้สึกของการต่อสู้ของเฉินหงเฟิง ที่รับการฝึกฝนในการดวลในหอคอยดวงดาวนับหมื่นครั้ง อาจจะกล่าวได้ว่าเมื่อกิ้งก่าบึงหางใหญ่พิการเขาตัดสินใจฆ่าแบล็กเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะลำแสงพลังงานสีแดงเข้มและสีม่วงพุ่งเข้าหาหลินหยวนอย่างรวดเร็ว จนเขาไม่สามารถตอบสนองต่อมันได้ ในขณะที่ฉีมี่ปล่อยแสงกระจัดกระจายไปทางลำแสงพลังงาน เมื่อร่างเล็กของฉีมี่ถูกห่อหุ้มด้วยแสงที่กระจัดกระจายนั้น ก็ชนเข้ากับแสงพลังงานลำแสงพลังงานก็ทำลายมัน อย่างไรก็ตามลำแสงพลังงานสีแดงเข้มและสีม่วงก็อ่อนลง เนื่องจากการป้องกันของฉีมี่ เมื่อหลินหยวนเห็นฉีมี่หายไปเนื่องจากแสงพลังงาน ดวงตาของเขาก็กลายเป็นสีแดงเลือดทันที เมื่อฉีมี่พุ่งไปข้างหน้าเพื่อสกัดกั้นการโจมตีหนามแดงได้โบกมือเถาวัลย์เพื่อห่อหุ้มหลินหยวนในเวลาเดียวกัน ปากกัดกร่อนทรงกลมขนาดมหึมาของมันอยู่ตรงหน้าหลินหยวน อย่างไรก็ตามลำแสงพลังงานที่อ่อนแอลง ยังคงเจาะปากกัดกร่อน และยิงตรงไปยังตำแหน่งของหลินหยวนซึ่งได้รับการปกป้องโดยเถาวัลย์เมื่อเห็นสิ่งนี้เฉินหงเฟิงก็หายใจออกเบาๆ กิ้งก่าช้างฟันเรียบเข้าสู่สภาพใกล้ตาย เนื่องจากโลหิตแผดเผา และล้มลงกับพื้น แต่แล้วลูกตาของเฉินหงเฟิงก็หดตัวลงเพราะเขาไม่ชนะการดวลเครือข่ายดวงดาว ซึ่งนั่นก็หมายความว่าแบล็กยังไม่ตาย เฉินหงเฟิงสามารถมาเห็นเถาวัลย์ด้านหลังที่บิดและหมุนวนตลอดเวลาผ่านรูขนาดใหญ่ ที่เป่าอยู่ในปากของการปลดปล่อยเฉินหงเฟิง ในที่สุดเถาวัลย์อันแหลมคมก็แผ่ออกไปเมื่อแบล็กปกคลุมไหล่ด้านซ้ายของเขา แม้ว่าแขนของเขาจะไม่มีการระเบิดออกเป็นชิ้นๆภายใต้การโจมตีของลำแสงพลังงาน แต่ไหล่ของเขาก็ถูกระเบิดออกเป็นรูขนาด 10 เซนติเมตร ซึ่งมีเลือดสดไหลออกมาตลอดเวลา ในขณะนี้ใบหน้าของหลินหยวนที่อยู่ด้านหลังหน้ากากสีเงินก็ซีดลง และดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างน่ากลัว ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนความเด็ดขาดของเฉินหงเฟิงทำให้หลินหยวนไม่สามารถตอบสนองได้ หากไม่มีฉีมี่แล้วก็หลินหยวนจะแพ้การต่อสู้เลื่อนตำแหน่งหอคอยดวงดาวต้องบอกว่าการดวลปีนหอคอยเกือบ100ครั้งนี้ทำให้ฉีมี่มีความรู้สึกที่ทรงพลังในการต่อสู้ขึ้นมากในเวลานั้นถ้ามันใช้ร่างกายระยิบระยับมันจะต้องดูดซับแสงแดดให้เพียงพอในช่วงเวลานั้นลำแสงพลังงานจะทำลายหลินหยวนโดยไม่เหลืออะไรเลยดังนั้นฉีมี่จึงอาศัยปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณของมันและชนเข้ากับลำแสงพลังงานสีแดงเข้มและสีม่วงมันใช้ร่างกายของมันเพื่อแลกกับความหวังที่จะมีชีวิตรอดของหลินหยวนหลินหยวนไม่เคยถูกระเบิดตายในการดวลหอคอยดวงดาวอันล้ำค่าของเขาแม้ว่าฉีมี่และหนามแดงจะได้รับบาดเจ็บ การเสียชีวิตของฉีมี่ทำให้หัวใจของหลินหยวนรู้สึกราวกับว่ามีมีดนั้นได้ฟันเข้ามายังหัวใจของเขา นี่คือหอคอยดวงดาวแม้ว่าฉีมี่จะถูกฆ่าแต่มันก็ไม่ได้รับผลกระทบแม้แต่น้อยอย่างไรก็ตามสิ่งนี้ทำให้เขาคิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นข้างนอกล่ะเขาควรทำอย่างไรหากเขาเจอกับสถานการณ์เช่นนี้แม้ว่าเขาจะมีผู้พิทักษ์เส้นทางเช่นมารดาแห่งการนองเลือดและสิ่งดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้นภายนอกลินยวนรู้สึกถึงการกดขี่ที่มองไม่เห็นซึ่งมาจากความแข็งแกร่งของเขาเองแม้ว่าเขาจะมีชีวิตมาแล้วหนึ่งชีวิตแต่กระแสชัยชนะของเขาในการดวลหอคอยดวงดาวทำให้เขารู้สึกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าความแข็งแกร่งของเขาดีขึ้นอย่างมากและเขาก็ไม่ได้อ่อนแออีกต่อไปแต่ในการดวลกันในวันนี้มันทำให้เขาได้เรียนรู้ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาต้องปรับปรุงจากข้อเท็จจริงที่ว่าฉีมี่ได้พุ่งเข้าหาลำแสงพลังงานสีแดงเข้มและสีม่วงโดยไม่รู้ตัวหนามแดงได้ใช้ปากกัดกร่อนและเถาวัลย์ปกป้องเขาความรู้สึกผิดชอบที่ไม่เคยมีมาก่อนที่พุ่งสูงขึ้นในใจของเขาความเชื่อใจและความไว้วางใจของเฟยที่มีต่อเขาตลอดจนปฏิกิริยาตอบสนองในทันทีทำให้เขามีเหตุผลที่จะแข็งแกร่งขึ้นและต้องปกป้องเฟยของเขาปากกัดกร่อนคือแก่นของหนามแดงเมื่อปากกัดกร่อนของมันถูกทำลายลงในรูขนาดใหญ่เหมือนถังมันทำให้หนามแดงแทบจะทรงตัวไม่อยู่ตอนที่203หนามแดงเชื่อมต่อกับสายเลือดของเขาดังนั้นหลินหยวนจึงรู้สึกได้ถึงพลังของมันที่ลดน้อยลงอย่างรวดเร็วในขณะนั้นเขาให้คำสั่งสุดท้ายเขาบอกให้ใช้เถาวัลย์ที่มีหนามกวนและตัดเนื้อบริเวณไหล่ของเขาออกกิ้งก่าช้างฟันเรียบมีเมือกชนิดหนึ่งที่ทำให้เลือดไหลไม่หยุดผลของเมือกนี้ยังพบได้ในโลหิตแผดเผาลินหยวนสามารถสัมผัสได้ถึงเลือดในร่างกายของเขาทำให้ร่างกายของเขานั้นเย็นลงและเย็นลงและสติของเขาก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นักหลังจากได้รับคำสั่งของลินหยวนหนามแดงก็ปฏิเสธโดยสัญชาตญาณการพึ่งพาเขาทำให้ไม่เต็มใจที่จะทำร้ายเขาแต่ความภักดีของมันก็ทำให้มันทำตามคำสั่งของเขาอย่างซื่อสัตย์เถาวัลย์หนามสีแดงที่มีหนามกวนบาดแผลของลินหยวนที่ไหล่ของเขาตัดเนื้อส่วนนั้นที่อยู่ติดโดยลำแสงพลังงานสีแดงเข้มและสีม่วงออกไปความเจ็บปวดที่รุนแรงนี้ทำให้จิตใจของลินหยวนชัดเจนผิดปกติและเหงื่อเย็นๆไหลออกมาจากรูขุมขนของเขาหลังจากหนามแดงทำตามคำสั่งสุดท้ายของลินหยวนมันก็หมดพลังลงอย่างสมบูรณ์เมื่อมันตายไปในทะเลดอกไม้ที่สวยงามขนาดใหญ่ก็เหี่ยวเฉาลงทันที ร่างของกิ้งก่าผึ้งหางใหญ่ซึ่งถูกฉีกเป็นชิ้นๆเผยให้เห็นตัวเองในทะเลดอกไม้ที่เหี่ยวเฉานี้ในขณะที่นางพญาผึ้งกดกัดกร่อนได้โจมตีกิ้งก่าช้างฟันเรียบ ต้นลูกๆระดับชั้น elite ของน้ำแดงก็ตกลงไปในหนองน้ำเช่นกันกิ้งก่าหางใหญ่ถูกฉีกเป็นเศษเล็กเศษน้อยในทะเลดอกไม้เมื่อหลินหยวนบอกให้หนามแดงทำความสะอาดเนื้อของเขาที่เปื้อนลำแสงพลังงานด้วยเถาวัลย์มันทำให้ผู้ชมหลายคนตกใจในห้องสตรีมมิ่งของเฉินหงเฟิงในขณะที่ทะเลดอกไม้เหี่ยวเฉาทันทีร่างที่มีหน้ากากสีเงินปิดบาดแผลของเขาก็โผล่มาจากมัน ช่วงเวลานั้นราวกับมันนานนานเฉินหงเฟิงมองไปยังหลินหยวนและรู้สึกคอแห้งก่อนที่เขาจะพูดอย่างจริงจังว่าแบล็กด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้คุณแพ้แล้วแม้ว่าคุณจะยังไม่ตายแต่หลังจากนี้อีก1 นาทีหลังจากการเสียเลือดหนักๆเมื่อผึ้งระดับโกของคุณโจมตีกิ้งก่าช้างฟันเรียบของฉันในตอนนี้มันก็หมดพลังงานแล้วแม้ว่าเฟยของฉันจะอยู่ในสภาพใกล้ตายแต่มันก็ยังไม่ตายอยู่ดีหลินยวนปล่อยให้นางพญาผึ้งกดกัดกร่อนโจมตีกิ้งก่าช้างฟันเรียบต้องการให้นางพญาผึ้งกดกัดกร่อนจับกิ้งก่าช้างฟันเรียบเพื่อหลอกล่อและได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือฆ่ามันดังนั้นเขาจึงไม่ปล่อยให้นางพญาผึ้งกดกัดกร่อนใช้พลังด้วยความแข็งแกร่งของมันเมื่อใช้มันปีกหลบซ่อนเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของหางของกิ้งก่าช้างฟันเรียบมันก็สูญเสียความแข็งแกร่งทั้งหมดไปในขณะนั้นเฉินหงเฟิงได้ยินเสียงที่ชัดเจนและเย็นชา คุณลืมไปหรือไงว่าฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญจิตวิญญาณประเภทการรักษาน่ะ หลินหยวนโบกมือและเรียกจัสมินลิลลี่ระดับ silver คุณภาพแฟนตาซีออกมาเขาค่อนข้างดีใจที่การดวลปีนหอคอยทั้ง100 ครั้งนี้ช่วยเพิ่มสัญชาตญาณในการต่อสู้ของเขาได้มากๆจิตใต้สำนึกของเขาในการใช้ทักษะฉีดจิตวิญญาณกับตัวเองในเวลานี้นั้นได้กลายเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนสถานการณ์รอบๆจัสมินลิลลี่แปลงแสงสีเขียวมรกตพุ่งเข้าใส่บาดแผลของหลินหยวนภายในสายตาของผู้ชมในห้องสตรีมมิ่งสดของเฉินหงเฟิงไหล่ของหลินหยวนที่ซึ่งถูกโจมตีด้วยเส้นผ่าศูนย์กลาง10 เซนติเมตรกำลังได้รับการซ่อมแซมทีละเล็กทีละน้อยด้วยจุดสีเขียวมรกต ผ่านเสื้อผ้าที่ฉีกขาดบนไหล่ของเขาใครๆก็มองเห็นผิวสีน้ำผึ้งที่แข็งแกร่งและสมบูรณ์ของเขาได้ในที่สุดอาการบาดเจ็บของหลินหยวนก็หายเป็นปกติเมื่อเขาหมดพลังวิญญาณสุดท้ายในร่างกายของเขากิ้งก่าช้างฟันเรียบอยู่ในสภาพใกล้ตายส่งเสียงร้องอย่างโศกเศร้าราวกับว่ามีบางอย่างกำลังทรมานมันหลังจากนั้นไม่นานผึ้งขนาดเท่าหัวแม่มือที่คล้ายกับนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนก็โผล่ออกมาจากตัวซึ่งแตกต่างจากนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนผึ้งชนิดนี้ไม่มีเหล็กในท้อง2อันแต่มีเพียงอันเดียวผึ้งที่บินออกมาจากกิ้งก่าช้างฟันเรียบอยู่ในระดับมาตรฐานคือ Silver 5 เต็ม 10 คุณภาพระดับ Elite มันสมเหตุสมผลแล้วที่จะบอกว่าหลินหยวนสามารถชนะการดวลครั้งนี้ได้ถ้ามันฆ่าเฉินหงเฟิงหรือกิ้งก่าช้างฟันเรียบที่มีลมหายใจเฮือกสุดท้ายเท่านั้นอย่างไรก็ตามมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่ว่ามันบินไปยังด้านข้างของนางพญาผึ้งกดกัดกร่อน ซึ่งไม่ได้มีพลังงานเหลืออยู่เลย แล้ววางท้องอ่อนๆไว้ใกล้ปากของมัน นางพญาผึ้งกดกัดกร่อนได้ทำการผสมเทียมดักแด้ที่เพิ่งฟักออกมาจากร่างกายของกิ้งก่าช้างฟันเรียบ นางพญาผึ้งกดกัดกร่อนได้ดูดซับพลังงานในร่างกายจนหมด และควรจะกลับไปยังรังในปากของกดกัดกร่อนของหนามแดงเพื่อกินตัวอ่อนที่กลืนกรดเพื่อให้พลังงานกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามการโจมตีที่รักษาโลหิตแผดเผาของกิ้งก่าช้างฟันเรียบนั้นกระทันหันเกินไป และทะลุผ่านปากกัดกร่อนของหนามแดง นางพญาผึ้งกดกัดกร่อนเสียตัวอ่อนที่กลืนกรดไปในรัง และไม่สามารถดำเนินการต่อได้อีกต่อไป แต่ปรสิตดักแด้ได้ฟักออกมาเป็นผึ้งและปล่อยให้ผึ้งนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนฟื้นพลังงานเล็กน้อยในร่างกายอีกครั้งลินยวนไม่หยุดการกระทำของมันเพราะพฤติกรรมที่โหดร้าย โลภ และเห็นแก่ตัว และกดขี่เช่นนี้เป็นสัญชาตญาณของมันที่ฝังอยู่ในยีนของมัน ลินยวนมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับหนามแดง และได้ดูดซับเลือดของเขาเพื่อเจริญเติบโต ถ้าพูดแบบทื่อๆ มันก็มีกลิ่นของเขาอยู่ ดังนั้นเมื่อหนามแดงตายนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนจึงถือว่าลินหยวนเป็นหนามแดง เขาสัมผัสได้ถึงความสิ้นหวังและความโศกเศร้าของนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนในช่วงเวลาที่หนามแดงเสียชีวิต ระดับความโหดร้ายของนางพญาผึ้งกดกัดกร่อน ต่อลูกหลานของมันคือความรักที่มีต่อหนามแดงอย่างลึกซึ้งเพียงใด เขาไม่ปฏิเสธคำขอของนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนเพื่อล้างแค้นให้หนามแดงเป็นการส่วนตัว นางพญาผึ้งกดกัดกร่อนกระพือปีกและฆ่าเฉินหงเฟิงซึ่งอยู่ในอาการตกใจด้วยการทุบเพียงครั้งเดียว จากนั้นมันใช้ skill พิเศษสังหาร2ครั้งกับกิ้งก่าช้างฟันเรียบ ซึ่งเหลือเพียงลมหายใจเฮือกสุดท้าย คราวนี้นางพญาผึ้งกดกัดกร่อนโจมตีหัวของมันและสึกกร่อน ในขณะนั้นลินหยวนชนะการต่อสู้ที่น่าสังเวชที่สุดที่เขาเคยต่อสู้มา เขาไม่ได้ลำบากขนาดนี้ แม้แต่ที่เมืองมิลสโตน ในขณะที่นางพญาผึ้งกดกัดกร่อนกระพือปีกของมัน มันก็ร่อนลงบนไหล่ของลินหยวน ทุกคนตะลึง การต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขา พวกเขาไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ ในขณะที่พวกเขานั้นมองไปยังชายที่สวมหน้ากากสีเงิน พวกเขาแค่รู้สึกอยากจะตะโกนในใจ การดวลนี้เป็นระดับของการดวลเลื่อนชั้นจริงๆหรือ แม้แต่การดวลระดับ5ดาวของบันไดเซียน ก็ไม่น่าตื่นเต้นเท่ากับการดวลในวันนี้เลย นอกจากนี้การดวลครั้งนี้ได้พิสูจน์ข่าวลือที่ว่าแบล็กมีเฟย์ประเภทการรักษาซิลเวอร์สายพันธุ์แฟนตาซี แม้ว่าวันนี้พวกเขาจะไม่ได้เห็นว่าแขนขาที่ถูกตัดขาดนั้นงอกขึ้นมาแล้ว แต่ความจริงที่ว่าบาดแผลที่ไหล่ของเขานั้นหายสนิทแล้ว มันน่าตกใจไม่น้อย ตอนนี้ในห้องสตรีมมิ่งเงียบไปพักหนึ่ง แล้วก็มีคนแสดงความคิดเห็นว่าแบล็กสุดยอดมาก จากนั้นความคิดเห็นเดียวกันนี้ ก็ทำให้หน้าจอของห้องสตรีมมิ่งกลายเป็นสีขาวราวกับหิมะ ความคิดเห็นนับไม่ถ้วนเหล่านี้ ดูเหมือนจะเป็นพยานถึงการต่อสู้อันยอดเยี่ยมที่เพิ่งจะเกิดขึ้น มันเหมือนกับการเฉลิมฉลองชัยชนะของแบล็ก พูดสั้นๆได้เลยว่าแบล็กสุดยอดมาก